สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆ FC ทีทุกๆทานน่านเนาะมันในสิพามาเก็บมาร์กสตรอบเบอรี่หรือาร์กเฟรชภาษาฝรั่งเศสเนาะโอเคไปเก็บไปเบิ่งไปชมน้งกันเลยพี่น้องมาสิมาเก็บเอาค่าต้นเลยเนาะพี่น้องเนาะเออเปืนข้าวิีคายในอันนาข้าวคายเป็นกิโลกิโลนึ่งสามยูโรห้าสิบ mà đưa thì mà kẹp nó không cần đỡ ngày ngày đấy hả ngày ngày thì ơi mà đỡ mà thế như thế không trước,

สู้ๆสับดาบอยู่กินน้องเลยอ่าจะกินเพื่อเด้อกินเพื่ออีฟซีเด้อคันเนตเด้อเอาเพื่ออีฟซีหน่วยหนึ่ง ตแยใหญ่หน่อยพี่เนาะอ่าๆฮะเผื่อเอีเด้อตัเนี้ยเด้อโอเคเริ่มซิมอ่ดูมซิเรื่อยอืลหหมหวานพี่น้องแอ่เ่อะ

Bin ông, nó cận binh ông, bôi nhai nhai lì phi đói. Mười lần lắm, mày để cắt tất cái tay bài nóng nữa, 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 lần này nó rất nhau và hôn mặt đẹp đôi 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 นี่มาเอาตันนตวน,นี้มาใหญ่เลยอืมอืมง้นวเงั้นเด้มาทำไมอันนี้ต้องลอยทำแบกใหญ่อัวสามสี่อัอน,นอืมง่ายจัอันนี้ต้ตาตัวทำอ,อีกนี่ซุปอได้ปะออเออ ไปกิน

ăn à, nhau anh nhìn mất người phẩm nhìn mất cái sẹp chú vậy nhau ừ à. Yeah, เด้อ นี่เด้อพี่น้องเด้อที่ลายซ้ำใดพอนะอืออือตุลูตุลูตุลูเดี่นี่พี่น้องมาเด้อมาเด้อเตมเนี่ยนี่พี่น้องนีเเ่เตมเนี่ยนีนนยมนย่มาเด้อนี่เด้อเบืองนูมันลายซ้ำใดพี่น้องเอ้ยสิกินซ้ำใด มาเด้อมาเด้อนี่ลายสำหรับพี่น้องนูรู้อะไรจะนี่สะออ่อนนะพี่น้องเนาะอืมอ่าาเบิ้งสีมุดจองเงี้อืมอืมบ้านหวานพี่น้องเฮ้ยอืม bàn theo bàn vào thì nó nhìn đỡ mà ngay ngay nè tập bật cái hình này nó สะออนเนาะพี่น้องเนะสะออนเด้สิกินเพื่อเด้อพี่น้องน้องเอ้ยพูดนะรูอเลตเดยวพูดนะอื้อ เฮากินอิ่มแล้วเขาจะไปสร้างเนพี่น้องเ <ül> อิอ่มก่อนสองเลยอืมเฮากินนั่นเฮากินจุใจซะก่อนแล้วเขาจะไปสร้างเพ,พื่น้องเพื่อนน้ำเพื่อนขายกิโลหนึ่งสามกิโรห้าสิบพี่น้องเพื่อนขายกิโลหนึ่งในร้อยกว่าบาทเนาะพี่น้องเนาะร้อยยี่สิบบาทหรือร้อยสามบาทเนาะพี่น้องเนาะกระมงนี้แหละ บ้้านนีีพ่อองเยกินให้มันอิ่มจะต้นจะกก่อนนะพี่น้องเนาะเขาจะออกไปสร้างกำลังเขาจะบรรลุขึ้นะนะพี่น้องเบิ่งหน,นูนนกับพี่น้องเพื่อนนะพูดรู้ไอเล่ดอยู่เพื่นอนอนะเาาดะีพี่น้องเอาแซมได้เนาะพี่น้องเนาะ หน,หนั่ง็ออมานะพี่น้องชุดแสงหูแสงตานี่ครึ่งนึ่งล้วได้นี่พี่น้องยังข้างนั้นอีกพี่น้องเหน็นไหมพี่น้องมาเลยสามที่แถวไล่แล้วฮกแถวนนเ,เดีเนนเนดนด๋นี่พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเก็บมังกนเดี๋ยพี่น้องเด้อลาลายเด้๋นี่พี่น้องกินอิ่มซะก่อนเฮาจะออกไปสร้างเนาะพี่น้องเนาะ กินน่ะมันส้มใจซะก็อืมโดนองอข้างซ้ายข้างคัวมีหมดพี่น้องเลยสซั่วสิกินเนาะพี่น้องเนาะเด้อพี่น้องเด้อนี่ล่น่ล่หลายหลายเด้พี่น้องอ

มาเทอะไ,ไบ้ายพี่น้องมาเทอลายบาพี่น้องเอ้ยนะออนเยมาเดิมกินันกันเลยครนี้เพื่ออี เด้อผลงานพี่น้องพอแล้วเนาะมลเมื่อไหรกินเมื่อนามาเก็บใหม่นะพี่น้องเนาะโอเค okay. สำหรับคลิปนี้ขอจบขอลาเพียงเท่านี้กันเด้อขอขอบขอบใจที่แวะเข้ามาให้กำลังใจแวะมาบึงมาชมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีถ้ามากคลิปนี้ก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามห้ได้เด้อพี่น้องเด้อ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอแก้วคำว่าสบายดีสวัสดีด